สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง NBN นันบ้านโนนนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาส่องเลขนะครับ จากจอมปลวกที่ท้ายวัดปราสาทนะครับท่านผู้ชมของงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2563 ที่จะถึงนี้นะครับ เดินเข้ามานะครับท่านผู้ชมเนี่ยตรงนี้นะครับ ผมมองเห็นคล้ายๆเป็นตัวเลขนะครับ ที่ผมยังไม่ทาแป้งนะครับ รอยเป็นรอยแป้งเดิมนะครับท่านผู้ชม ส่วนตัวอื่นนะครับ ผมก็มองเป็นตัวเลขเหมือนกัน แต่ผมให้ท่านผู้ชมส่องเองดีกว่านะครับ เพราะว่าสายตาแต่ละคนนะครับ อาจจะมองแตกต่างกันนะครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมเห็นตรงไหนนะครับ ก็ลองแคปหน้าจอแล้วเอาไปขยายดู ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรอยที่มีผู้คนมาทาเอาไว้นะครับ ไม่ทราบว่ามีตัวเลขไหมนะครับท่านผู้ชมลองส่องดูนะครับ ที่จอมปลวกตรงนี้นะครับท่านผู้ชมผมมาส่องหลายครั้งแล้วครับ เลขเข้านะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะ งวดที่ออก 7667 ก็เข้านะครับ แต่ว่าผมเห็นเป็นเลขซ้ำผมก็เลยไม่ซื้อนะครับ แต่มันออกนะครับ ผมซื้อแต่ลอตเตอรี่นะครับ ใต้ดินผมไม่ซื้อนะครับ มันก็ออก 76 นะครับ 976 นะครับท่านผู้ชม งวดนี้ผมก็เลยพาท่านผู้ชมมาส่องดูอีกครั้งนะครับ ว่างวดนี้จะมีเลขตัวไหนนะครับ ผมให้ท่านผู้ชมส่องเองนะครับ ลองส่องดูนะครับ ถ้าเจอตัวเลขนะครับ ก็ลองแคปหน้าจอแล้วก็ไปขยายดูนะครับท่านผู้ชม ที่ผมเดินเข้ามานะครับ ก็ที่ผมวงไว้นะครับ ตามสายตาของผมเองนะครับ ผมไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจะเห็นเหมือนผมไหม ผมเห็นเป็นเลข 5 นะครับ แต่ท่านผู้ชมอาจจะเห็นแตกต่างกับผมก็ได้นะครับ ก็เลยอยากจะให้ส่องดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทาแป้งนะครับ หลังจากที่ให้ส่องตอนที่ก่อนจะทาแป้งนะครับ เดี๋ยวผมจะทาแป้งแล้วจะให้ท่านผู้ชมส่องดูอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมทาแป้งเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมนะครับ ลองส่องดูนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นตัวไหนอย่างไรนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ในการส่องของท่านเองนะครับ เพราะว่าถ้าผมบอกตัวเลขไปนะครับ มันอาจจะเป็นตัวเลขที่ผิดก็ได้นะครับ บางทีสายตาของท่านผู้ชมนะครับ อาจจะเห็นเองก็ได้นะครับ อาจจะเป็นดวงของตัวท่านเองนะครับท่านผู้ชมลองส่องดูนะครับ เห็นแล้วก็ลองแคปหน้าจอไปขยายดูนะครับสำหรับการส่องตัวเลขนะครับท่านผู้ชมเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ถ้าท่านชื่นชอบในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับ ท่านก็ชมนะครับท่านผู้ชม ถ้าท่านไม่ชอบนะครับ ก็ผ่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราส่องตัวเลขจากแป้งที่ผมทาไว้นะครับท่านผู้ชม ผมจะจุดธูปนะครับ จุดธูปเสี่ยงทายให้ท่านผู้ชมได้ดูตัวเลขกันนะครับว่า จุดแล้วจะได้เลขตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันช่วงท้ายๆนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ลองส่องหาตัวเลขจากตรงที่ผมทาแป้งไว้ก่อนนะครับ งวดนี้นะครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2563 นะครับท่านผู้ชม ลองดูดีๆนะครับ ลองส่องดูนะครับ เผื่อว่าจะเป็นโชคเป็นลาภของตัวท่านเองนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่ชื่นชอบตัวเลขนะครับ กดติดตามช่อง YouTube ของผมเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมทุกๆงวดนะครับ ผมจะไปส่องไปหานะครับ ตรงไหนที่ผมไปได้นะครับ ผมจะหามาฝากท่านผู้ชม นะครับ มาเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชม เอาไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นตัวเลขกันบ้างอย่างนะครับ ก็ฝากช่อง YouTube ของผมไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชม NBN นั้นบ้านโนนนะครับ ช่องของผมนะครับก็จะมีหลากหลายนะครับ มี เป็นรายการทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวนะครับ รีวิวสถานที่ต่างๆนะครับ แล้วก็จะส่องหาตัวเลขนะครับท่านผู้ชมใกล้ๆหวยออกผมก็จะ ไปส่องหาตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมทุกๆงวดนะครับ ก็กดติดตามนะครับ ช่องของผมเอาไว้นะครับ เผื่อว่า ผมจะ นำพาโชคลาภมาให้ท่านผู้ชมได้บังเกิดโชคลาภกันนะครับ ตอนนี้ผมจุด ธูปเสี่ยงโชคไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันนะครับ เดี๋ยวครับท่านผู้ชมตอนนี้ตัวเลขที่ขึ้นมานะครับ เห็น2ตัวแล้วนะครับ มี5กับเลข4นะครับ ครับตัดมาตรงนี้นะครับ ธูปไหม้หมดแล้วนะครับ แต่ก็ คือ2ตัวบนนะมันชัดครับ ตัวล่างมันไม่ชัดแต่ผมดูนะครับ เป็นลักษณะคล้ายเลข7นะครับท่านผู้ชม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะฝากไว้เพียงแค่นี้ขอให้ทุกท่านโชคดี คลิปนี้สวัสดีครับ